สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ bluebell boo ไอ โอเคค่ะ คลิปนี้นะคะทุกคนเบลก็จะมาทำคลิปเกี่ยวกับอาหารของสัตว์ทั้งบ้านแบบอัปเดตนะคะทุกคนว่าปัจจุบันเนี่ยเบลให้กินอะไรบ้างนะคะ เพราะว่าเบลเคยทำคลิปไปแล้ว แต่ว่ามันก็นานแล้วเนาะดังนั้นมันอาจจะมีการแบบปรับเปลี่ยนใช่ไหมคะ เพราะว่าถ้าเด็กๆกินอย่างเดียวตลอดมันก็น่าเบื่อเนาะอะไรอย่างนี้ เรามาดูกันดีกว่านะคะว่าตอนนี้เบลให้อะไรบ้างตามคำเรียกร้องของหลายๆคนที่อยากจะรู้นะคะ ทุกคนดูไม่มีใครอยากรู้มีไหมคุณเห็นมีใครอยากรู้ปะ อาย โหไม่ต้องใกล้กล้องขนาดนั้นก็ได้ โอ้โอ้ลงไงลงได้ไหมเนี่ยโอ้ชึบโอ้โหลงหนักมากงั้นเรามาเริ่มกันกับสัตว์ชนิดที่หนึ่งเลยนะคะทุกคนก็คือ คุณเห็นนะคะ คุณเห็นนะคะทุกคนก็คืออีเห็นข้างลายนะคะซึ่งอีเห็นข้างลายเนี่ยจะกินผลไม้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และ เนื้อสัตว์อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ทุกครั้งที่พูดถึงเรื่องของการกินของคุณเห็นเนี่ยเบลก็จะเน้นย้ำตลอดนะคะว่าผลไม้มากกว่าเนื้อสัตว์นะคะเพราะคุณเห็นเนี่ยเขากินผักผลไม้เป็นอาหารหลักนะคะทุกคนถ้าไปให้เนื้อสัตว์ตลอดเดี๋ยวไอ้ไม่เอาคุณเห็น ดื้อเท เอาจริงนะเบลก็เสียวๆไอ้พวกนี้กัดอยู่กันเนี่ย ซึ่งณตอนนี้นะคะคุณเห็น ซี ยู เนี่ยเขาชอบกินส้มเป็นพิเศษนะคะทุกคนคือตอนนี้ enjoy กับส้มมากๆเลยส้มเนี่ยจริงๆไม่ต้องแกะเมล็ดนะคะแต่ว่าตัวเบลอ่ะเอ่อกลัว <laughs> ก็เลยแกะเมล็ดให้เขาด้วยนะคะเพื่อความปลอดภัยเบลก็ไม่รู้อ่ะเบลก็แกะให้ <laughs> แล้วก็ตอนนี้คือเขาไม่กินกล้วยเลยนะคะเพราะว่าเขาคงเบื่อกล้วยแล้วอ่ะคือแบบวางนี่คือเมินเลยแต่พอเป็นส้มเนี่ยกินได้แบบ แต่ไม่กินเปลือกนะคะกินเป็นลูกๆเนาะส่วนที่เป็นเนื้อสัตว์นะคะตอนนี้เบลให้เป็นไข่ต้มนะคะทุกคนอันดับต่อมาก็คือน้องซุกซนนะคะเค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 ลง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 ซุกซนเนี่ยก็คือแมวนะคะทุกคน อืม ซุกมองกล้อง ซุกมองกล้อง ปกติมันจะให้เป็นอาหารแมวธรรมดาใช่ปะแต่ว่าเบลสังเกตว่าขนเขาอะกระด้างทุกคนอ่ะฮะเบลก็เลยเปลี่ยนใหม่นะคะเป็น Royal Canin นะคะตอนนี้เบลก็ให้เป็น Royal Canin นะคะสูตรแมวโตอ่ะทุกคนเออเบลไม่แน่ใจเบลขึ้นรูปให้นะคะ เหมือนกับว่าขนเขาอ่ะมันขึ้นแล้วก็แบบลูบแล้วนุ่มอ่ะไม่แข็งเหมือนเมื่อก่อนอะไรเงี้ยทุกคนเบลก็เลยมโนว่า น่าจะเป็นเพราะอาหารที่เบลเปลี่ยนนะคะเพราะว่าทุกอย่างก็เหมือนกันหมดอะทุกคนแล้วแบบเออก็ก็แตกต่างที่อาหารอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ดูหน้าซุกนี่ไม่ได้ enjoy เลยเว้ยปล่อยน้อง นี่คือการรัดคอสัตว์อย่างอำมหิตนะคะทุกคน ต่อมานะคะคือตัวที่สามก็คือนกแก้วนะคะ เบลก็ใช้เป็นยี่ห้อ Green Balance นะคะทุกคนเบลอะให้เขากินอะหลายยี่ห้อแล้วนะแต่เบลจะบอกว่ายี่ห้อเนี้ยคือเชื่อมาว่าตัวเบลเองอะแปลกใจพอเบลเปลี่ยนใช่ปะเบลอธิบายมันดูแบบเฮ้ยจริงเหรออะไรเงี้ยให้โอ๊ตเป็นคนพูดดีกว่า
ก็คือตอนที่ให้ก็ให้ลงไปถูกไหมก็แบบสักพักนึงก็ เป็นเสียงที่แบบว่าไม่เคยได้ยินมาก่อนเออปกติก็จะแง่แง่แง่อะไรเงี้ยแต่กินก็คือ
เรามาแกะเลยดีกว่านะคะเบลยังไม่ได้แกะอีกสองกล่องเดี๋ยวเราแกะเลยนะคะ ปึ๊บ ชึบอื้อหือกลิ่นหอมมากชึบ คือข้างในทุกกล่องเลยนะทุกคนจะมีเป็นเนี่ยอยู่ด้วยอะแต่คนอื่นเบลไม่รู้ว่าเป็นยังไงแต่สำหรับเบลคือดีมากเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าเบลอะหาอะไรแบบนี้ยากมากทุกคนเวลาที่บางครั้งอะขี้เกียจขี้เกียจพอเราเปิดมาเนาะเราก็ขี้เกียจวิ่งไปหยิบช้อนข้างล่างแล้วช้อนเป็นช้อนของคนอะไม่ใช่ช้อนของนกเงี้ยเราก็ต้องเสียสละช้อนของเราให้นกอะไรเงี้ยแต่พอมีอันนี้มาคือทุกอย่างมันจบปัญหาเลยอะทุกคนแล้วเนี่ยอันนี้จริงๆอะเบลมีอันนึงที่เบลแกะไปแล้วด้วยนะคะ เบลแกะไปแล้วนะคะทุกคนก็คือเขากำลังกินอันนี้อยู่แต่ว่าเบลก็แกะกระป๋องใหม่เพื่อเอ่อ ให้ทุกคนได้เห็นว่า <laughs> ให้ทุกคนเห็นภาพที่ชัดเจนมากขึ้นเบลจะบอกว่าที่เบลกล้าแกะเนี่ยเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าพอปิดฝาเงี้ยถ้าปิดสนิทแล้วทุกคนคือเขาสามารถที่จะอยู่ได้แบบหกเดือนเลยอ่ะก็เลยแบบว่ายังไงนกเบลก็กินหมดอยู่แล้วเดือนนึงก็กินหมดแน่นอนอยู่แล้ว <laughs> อันนึงนะคะตอนนี้เบลมีอยู่สามอันนะคะภายในสามเดือนหมดแน่นอนดังนั้นเบลก็เลยกล้าแกะนะคะทุกคนเฮ้ยพี่ทำไมต้องเปลี่ยนด้วยอ่ะ บอกอันเก่าไม่โอเคเหรออันเก่าก็โอเคนะทุกคนแต่ที่เบลเลือกใช้อันเนี้ยเพราะข้อดีมีอยู่สองอย่างด้วยกันนะคะทุกคนก็คือ คือพวกวิตามงวิตามินสารอาหารที่ครบถ้วนของนกเนี่ยอันเนี้ยมัน basic ไปถูกปะแต่ว่ายี่ห้อเนี้ยที่เบลชอบคือเขามีเลซิติน คือตัวเลซิตินเนี่ยทุกคนมีหน้าที่ไปช่วยลดภาระการทำงานของตับเข้าใจอารมณ์ปะคะคือหมายถึงว่าพอตับของนกเนี่ยทำงานทำงานทำงานถูกไหมดักจับของเสียพวกไขมันสารต่างๆเข้ามาในตับเนี่ยตับก็มีหน้าที่ในการก็มีหน้าที่ฟอกของเสียถูกไหมทุกคนซึ่งพอตับถูกทำงานมากๆเข้าเนี่ยก็จะทำให้ตับเนี่ยลดประสิทธิภาพการทำงานลงถูกไหมคะซึ่งตัวเลซิตินเนี่ยจะเป็นตัวในการช่วยลดภาระการทำงานของตับเมื่อตับทำงานน้อยลงตับก็จะได้รับการสูญเสียน้อยลงแล้วระบบอวัยวะต่างๆมันก็เข้าที่เข้าทางมากยิ่งขึ้นดังนั้นเนี่ยตัวเลซิตินเนี่ยสำหรับตัวตัวเบลนะพอเบลเห็นปุ๊บเนี่ยเออดี ไอเดียดีมากอะไรอย่างเงี้ยทุกคนเบลก็เลยเลือกนะคะส่วนข้อที่สองข้อที่สองอันนี้อันนี้คือข้อที่สองที่คือเบลชอบมากเพราะว่าตัวนี้เขาเคลมเลยว่าเขาคือคนไทยผลิตจากประเทศไทยอ้าวผลิตจากประเทศไทยแล้วไง ยี่ห้ออื่นๆเนี่ยเขาผลิตจากต่างประเทศเวลาที่เขาขนส่งเนี่ยเขาต้องขนส่งผ่านเรือมา อย่างเอาอย่างน้อยๆเลยอะหนึ่งเดือนกว่าจะมาถึงประเทศไทย แล้วเวลาเขาปิดบางทีเนี่ยมันมีความชื้นเปิดมาเบลเคยเจอบางยี่ห้อเปิดมาแล้วโหเหม็นหืนอะทุกคนเข้าใจป่ะเหมือนแบบเราเข้าโรงแรมแล้วมันมีพรมอะแล้วแบบหืม นี่คือกลิ่นความชื้นสัมผัสได้ถึงความชื้นเลยอะไรอย่างเงี้ยทุกคนแพคเกจจิ้งอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบ เนี่ยพูดตรงๆเขาแน่นหนาทุกคนแน่นหนามากและที่ชอบที่สุดก็คือเขามีช้อน
หืม เอางั้นเลยเหรอ
ก็กรอบๆดีเหมือนกันนะเนี่ยแต่ก็อร่อย
กินเพื่อ
เอ้า เขาก็ต้องชิมไหมล่ะเขาก็อยากให้ลูกเขาได้กินของอร่อยไหมล่ะถ้าเขากินได้อะแปลว่าอร่อย
อ่ะ
แต่บางยี่ห้อเป็นเมล็ดทานตะวันนี่เขากินไม่ได้เลยนะ
แล้ว
มันเหมือนไม่ค่อยสุก อันนี้อร่อยได้อยู่ ผ่านผ่านผ่าน
อ่ะรออยู่
มามาแล้วมาแล้วตัวที่สองมาแล้วโอ้โหอยากกินมาก ไม่ โอ้โห เราสามารถบอกทุกคนได้เลยไงว่าปริมาณเท่าไหร่เบลจะให้เขาเนี่ยมื้อละประมาณ หนึ่งถ้วยใหญ่ๆอย่างนี้นะคะทุกคนต่อสองตัวเนาะหรือบางทีเบลก็แอบให้ สองถ้วย ดูดูดูเดี๋ยวแป๊บนึง มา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  ดูดูดู
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ดีใจดีใจเอาปะ
โอ้ย
เอาปะอุ้ยดีใจดีใจดีใจใหญ่เลยดูดู เอาเปล่า
อ๋อ
เอาเปล่า
ออกแล้วขึ้นออกขึ้นได้เลย
โอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเปิดเอง
ดู ดูดูความอยากกินของหนู
ระวังหก
ได้ได้ได้แป๊บนึงแป๊บนึงตั้งดีๆก่อนเดี๋ยวพี่เบลรู้แล้วว่าหนูอยากกินแป๊บนึงพี่เบลรู้แล้วนี่ดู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 เห็นไหมเห็นความชอบ รู้แล้วไม่ต้องมากัดนี่อยากกินเข้าไปสิไม่ไม่ไม่ no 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 กินอ่ะมัมโอ้ยดูดิ เบลจะขอเข้าสู่ช่วง เอ เอส เอ็ม อาร์ ต่อมานะคะทุกคนก็คือเจ้าเม่นยักษ์กระปุกตัวนี้เองนะคะทุกคนตอนนี้กระปุกกินอะไรบ้างใช่ไหม อืม อืม ก็รักอยู่ขนาดไหนก่อนทีนึงก็ได้ขอก่อนโอ้โอ้โอเคโอ้ต้องรักมากเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วน้อยทั้งสองคนเป็นไร
อื
ทำไมวันนี้รักเพื่อปกติฮะ
ม
อื
น่าจะแบบว่ามาขอข้าวเพิ่มอะไรเงี้ย
ม ถึง อาหารหลักๆเลยนะคะเมื่อก่อนเบลให้เป็นข้าวโพดเนาะซึ่งตอนนี้ก็กินข้าวโพดเหมือนเดิมแหละแต่ว่าเบลเพิ่มเติม เบลอุ๊ย เจ็บป่ะ ตอนนี้ก็จะเป็นข้าวโพดบ้างแครอทบ้าง เอ่อฟักทองบ้างอะไรเงี้ยนะคะสลับกันไปนะคะทุกคนเป็นอาหารหลักนะคะส่วนอาหารเสริมนะคะทุกคนเบลให้เป็นอาหารกระต่ายนะคะทุกคนตอนนี้เบลใช้อยู่ก็คือยี่ห้อนี้เลย ต่อมาก็คือเจ้าเมียแคทนะคะทุก คนเนี่ยเบลไม่ได้เปลี่ยนอาหารอะไรให้เขานะคะเบลยังให้เป็นอาหารแมวโรยัลคานินเหมือนเดิมนะคะทุกคนแต่อาจจะปรับเปลี่ยนตรงที่ว่าเบลให้สูตรเดียวกับซุกซนนะคะทุกคนเมื่อก่อนเป็นแบบ baby เนาะตอนนี้ก็ไม่ baby แล้วเพราะว่าเมื่อก่อนพ่อ baby เนี่ยจะเน้นเป็นนมเป็นหลักถูกไหมแต่ตอนนี้เขาเริ่มโตแล้วนะคะเบลก็เลยให้เป็นอาหารแมวแบบสูตรปกติแล้วนะคะง่วงนอนกันแล้วตูดทั้งหลาย มาซุกเนี่ยง่วงนอนกันแล้วค่ะแล้วเบลก็จะเสริมด้วยไข่ต้มเหมือนกับคุณเห็นซียูเลยมาก็คือพี่ลูกเหม็นลูกหอมของเราไปไหนแล้วอะไรจ๊ะ
อยู่ใต้โซฟา
หนูหนูได้กลิ่น Green balance ใช่ไหมลูกจากปากพี่เบล ใช่ไหมแต่หนูเป็น meerkat หนูไม่ใช่นกนะลูกหนูกินไม่ได้ สงสัยเขาได้กลิ่นผลไม้รวมเบลบอกเลยนะผลไม้รวมจริงๆกลิ่นหอมมากต่อมานะคะทุกคนก็คือสกังค์นะคะทุกคนสกังค์เนี่ยก็เป็นสัตว์อีกชนิดหนึ่งนะคะทุกคนที่ไม่ได้มีอาหารเป็นหลักเป็นแหล่งเนาะ เบลก็จะให้ผลไม้เป็นหลักนะคะทุกคนตอนนี้ก็เหมือนกันนะคะก็คือจะกินส้มกับกินเงาะนะคะทุกคนเป็นหลักเนาะแล้วก็จะเสริมด้วยอาหารแมวโรยัลคานินที่ใช้ร่วมกับซุกซนนะคะทุกคน ตอนนี้ก็คือง่ายๆก็คือสรุปง่ายๆก็คือตอนนี้เปลี่ยนเป็นอาหารโรยัลคานินแบบแมวโตหมดแล้วนะคะตามโบ เอาเอาไปกินก่อน จะบอกว่าตอนนี้ภูเขาอ่ะเออเขา เริ่มสติฟั่นเฟือน <laughs> คือแบบ เขาเริ่มเขาเริ่มจะกัดด้วยแหละทุกคนเพราะว่าเหมือนกับแบบเขาอายุเยอะแล้วเนาะเขาก็ไม่ค่อยรู้นะคะเขาดูว่าเป็นอาหารอย่างเงี้ยบางทีเรายื่นมือเข้าไปเนี่ยเขาก็จะงับนะคะทุกคนแต่ว่าก็ถ้าเกิดให้ซุ้มให้เสียงเขาหน่อยแล้วแบบไม่ไม่ไปไม่ไปจับปากเขาก่อนจับตัวเขาก่อนเงี้ยเขาก็จะรู้ว่าเป็นเรานะคะอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนนี้นะคะเบลก็กลับมาใช้ยี่ห้อออกโบนะคะเหมือนกับว่าพอเริ่มโตขึ้นอะทุกคนเริ่มกินยากขึ้นอะไรต่างๆนานาที่เบลเคยให้ตอนนี้ก็ไม่กินแล้วนะคะกินแค่ยี่ห้อนี้ยี่ห้อเดียวเชื่อไหมทุกคนว่าเบลอะนั่งไล่ซื้อมาทุกยี่ห้อเลยนะ ไม่กินเลยมาจบที่ตัวนี้นะคะตอนนี้เขากินยี่ห้อนี้ยี่ห้อเดียวนะคะทุกคนพีโน่กับแบมบี้นะคะทุกคนพีโน่แบมบี้เหมือนเดิมเลยไม่ได้เปลี่ยนอาหารเลยนะคะเพราะเบลก็ไม่รู้จะเปลี่ยนอะไรให้นะคะเพิ่มเติมคือเขากินหญ้าข้างล่างตรงสนามหญ้าได้แล้วนะคะ <laughs> คือเป็นหญ้าแพงโกล่านะคะอาหารแพะ เอ สิบสอง นะคะของ ซี พี นะคะทุกคนนี่ก็คือหน้าตาของหญ้าแพงโกล่านะคะทุกคนก็จะมีหน้าตาแบบนี้เลยนะคะเดี๋ยวเราก็ ให้เขากินเลยดีกว่า เราไปกิน หญ้ากันนะคะหม่ำหญ้ากันอย่างอร่อยอร่อย อร่อยอร่อย <laughs> ตอนนี้นะคะทุกคนเบลก็มาอยู่ข้างนอกบ้านนะคะทุกคนคงจะไม่ต้องถามใช่ไหมคะเสียงมาแล้วนะคะเดี๋ยวว่าจะเราจะไปปล่อยมานะคะตือนะคะอาหารของตือก็คือนี่เลยนะคะคือเปลือกแตงโมนะคะทุกคนเพราะว่าแม่เบลชอบกินแตงโมมากนะคะเขาก็เลยแบบว่าจะเก็บเปลือกจะเก็บไม่ใช่เปลือก เปลือกนะคะเอาไว้ให้กับตือแล้วก็พิกเลตนะคะทุกคนเขาก็จะได้กินเดี๋ยวเบลจะให้กินตรงนี้แหละ อยากกินไหมอยากกินไหมอยากกินไหมมามามากิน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  กินกินกินตรงไหนดิเดี๋ยวเทนะอะชึบปุ๊บปึ้งอุ้ยหก นี่นะคะทุกคน ก็กำลังกินกันอย่างอร่อยอร่อยเลยนะคะ ทุกคนโอเคก็คือเปลือกแตงโมเนี่ยให้เป็นขนมมากๆเลยนะคะนี่ก็กินข้าวกันหมดแล้วนี่ก็คือแบบดึกแล้วนะทุกคนกินข้าวเย็นกันหมดแล้วนี่คือขนมนะคะให้กินนะคะจริงๆควรจะอาบน้ำก่อนด้วยแหละแล้วค่อยให้กินนะคะแต่ไม่เป็นไรโอเคก็คือแล้วก็อาหารเนี่ยก็จะเป็นอาหารหมูนะคะทุกคนของ ซี พี เหมือนกันนะคะแล้วก็ผักผลไม้ได้ทุกชนิดเลยนะคะไม่ได้แบบซีเรียสนะคะตอนนี้หญ้าก็กินนะคะอ่าก็จะแบบสมบูรณ์นะคะเดี๋ยวนี้ก็จะเห็นว่าจะอ้วนท้วนสมบูรณ์กันมากขึ้นนะคะเมื่อก่อนตือนี่ยังแบบมีแต่กระดูกอะทุกคนแต่พอให้อาหารหมูไปรู้สึกว่าจะสมส่วนมากขึ้นนะคะไม่ได้อ้วนนะทุกคนเพราะว่าเบลไม่ได้ให้เยอะมากเนาะแต่ก็แบบ เห็นเลยว่าเฮ้ยเขาไม่ได้แบบปกติเขาจะเห็นกระดูกไหปลาร้าตรงอุ้ยกัดพริกเล็ด เห็นกระดูกไหปลาร้าเลยอะทุกคนแต่ตอนนี้ไม่เห็นแล้วนะคะก็มีพุงแล้วด้วยนะเดี๋ยวนี้ ต่อมาตัวสุดท้ายเนาะเบลไม่ได้พาไปดูนะคะเขาน่าจะนอนแล้วก็คือเต่าสุกาต้านะคะทุกคนก็คือซามูไรนั่นเองนะคะซามูไรตอนนี้นะคะเบลก็กลับมาให้อาหารเม็ดของมาซูริแล้วนะคะทุกคน แอบเห็นว่า Green Balance เนี่ยก็มีอาหารเต่าเหมือนกันนะคะเบลกะว่าจะเอามาลองเหมือนกันนะคะว่าเขาจะชอบไหมถ้าเขาชอบเบลก็อาจจะเปลี่ยนนะคะทุกคนเพราะว่าอย่างที่เบลบอกเนาะพออะไรก็ตามที่มาจากประเทศไทยเนี่ยเออ เขาก็จะเขาก็จะไม่ต้องเสียเวลาขนส่งอะไรนานอะไรเงี้ยนะคะทุกคนมันก็จะ เอออย่างน้อยๆก็สดใหม่ได้มากกว่าอะไรเงี้ยนะคะทุกคนแล้วก็ถ้าเกิดเขาชื่นชอบอย่างเงี้ย เบลว่าก็น่าสนใจเหมือนกันนะเดี๋ยวเบลว่าเดี๋ยวเบลจะหามาลองเหมือนกันค่ะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะก็ ดูก่อนนะคะทุกคนอ้ายตือ จ๋าว่าไงคะ ว่าไงคะหมูตือหึ จ๋าเธอก็รักหนูเหมือนกัน โอ้ยหมูอ้วนของพี่เบลหมูตัวน้อยของพี่เบล
กลายเป็นหมูยักษ์ไปแล้ว
ไม่ใช่น้องตือก็ยังเป็นหมูตัวน้อยๆของเราเสมอหิวไหมครับ
หิวครับ มาขอแต่เช้า
มาตื่นปุ๊บก็หิวปั๊บ แต่แค่เป็นหมูตัวน้อยที่ใหญ่ขึ้นเท่านั้นเองคลิปนี้ไปก่อนนะคะสัตว์เลี้ยงอาจจะเป็นแค่ส่วนเติมเต็มเล็กๆในชีวิตของคุณแต่ว่าคุณคือทั้งหมดในชีวิตของเขาเลยดังนั้นก็ต้องดูแลเขาให้ดีๆนะคะสำหรับคลิปนี้เราไปแล้วนะไปกับพี่ตือพี่ตือครับ โอ้โห พี่ตือครับพี่ตือครับพี่ตือครับ ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย